สวัสดีค่ะ
ขา
เราจะมาร้องเพลง
นกและช้างป่าสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ก้อนหินของพ่อ ไม่รู้มันชื่อว่าเพลงอะไรแต่ร้องเป็นเหรอคะ
และศึกษาความรู้ด้าน
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง
สืบไป
อย่าง
พระราชกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเมื่อเวลา 12:55
เอาใหม่เมื่อกี้มั่วค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินกลับ
โกแบงเงียบ
อำเภอหัวหินจังหวัด
โกแบงเงียบแบมแบมถ่ายคลิปอยู่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โกแบงเงียบแบมถ่ายคลิปอยู่
สระบุรี
เงียบ
วันนี้เวลา 8 นาฬิกา
เบาๆก็ได้
รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรับรองพิเศษโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โก แบง
อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบัญญัติจันเสนะเลขาธิการโครงการพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรา
นำผู้แทนกลุ่มบริษัทศรีตรังอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน
ก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อน
เฝ้าทูลละอองพระบาท
ร้องตามนึงก่อนแป๊บนึงนะคะ
การก่อสร้างอาคารโรงเรียนพระดาบส
บ๊ายบายแล้วก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย